ยังไม่จบครับสำหรับเรื่องเครื่องบินล่าสุดสหรัฐอเมริกาครับ โดยทางเอกอัครราชทูตนี่เขาได้ยื่นข้อเสนอใหม่ล่าสุดให้กับกองทัพอากาศไทย พิจารณาเครื่องบิน เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ความจริงกองทัพอากาศไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ เอฟ สิบหก นะครับ แต่เรื่องเอ่อเรื่องด้วยของงบประมาณด้วย ที่เรามีจำกัด ความจริงกองทัพไทยเนี่ยอยากได้ เอฟ สามสิบห้า แต่ว่ากองทัพไทยเขาฉลาดครับ ทหารไทยนี่ฉลาด ฉลาดยังไง จะเอาจะเอากริปเพนหรือว่าจะเอา เอฟ สิบหก ไม่รู้ล่ะ ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่ากูปล่อยข่าวออกมาก่อนว่ากูจะเอากริปเพนแน่นอน ทีนี้สหรัฐเขาก็มองว่าไทยเรานี่เป็น มิตรประเทศอยู่แล้วนะครับ เป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดเขาอยู่แล้ว ระบบอาวุธส่วนใหญ่ของไทย รุ่นเก่าๆไม่ว่าจะเป็นรถถัง ปืน เครื่องบินนี่ เครื่องบินเราจะใช้เป็นตระกูล F เอฟ ห้า เอฟ สิบหก เนี่ย เป็นของทางสหรัฐอเมริกา ซ่อมบำรุงก็เขาซ่อมบำรุงให้ เขา ก็อยาก เขาก็มองไทย เขาก็อยากขายให้นะครับ เอฟ สามสิบห้า แต่ว่าเขาก็มีข้อต่อรองเยอะ เขาอยากให้เราเอา เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ นี่ก็ ถ้าพูดง่ายๆก็ ก็เปรียบเหมือน เอฟ สามสิบห้า นะครับ แต่ว่ารูปร่างมันไม่เหมือนเท่านั้น แต่ว่าเรดาร์มันอาจจะไม่สู้ เอฟ สามสิบห้า แต่ว่าถ้า ถ้าสหรัฐอเมริกามองว่าเราเป็นมิตรประเทศนี่ เขาก็ต้องให้ประเทศไทย คานอำนาจกับจีนอยู่แล้ว ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชาเนี่ย จีนทั้งนั้นครับ ยกเว้นประเทศไทย มาเลนี่ก็น่าจะเกือบจีนแล้ว เขาจึงต้องการไทยใช้ไทยเป็นศูนย์กลางเพื่อคานอำนาจ กับจีนครับ เขาจึงมีความพยายามที่จะให้เรานี่ซื้อเครื่องบินจากเขา โดยเสนองบประมาณก็คือเป็นเงินกู้ ก็คือซื้อรถเดียวทั้งฝูงเลย ปกติไทยจะซื้อนี่ทีละสี่ลำสี่ลำใช่ไหมครับ สาม สี่ สิบสอง เป็นสิบสองลำ แต่นี่ รัฐบาลสหรัฐอเมริกานี่เขาจะให้เราเงินกู้นี่มาเป็นก้อน ซื้อทีเดียวเลย ฝูงหนึ่งเลย ถ้าถามว่าถามว่าแอดมิน พ่อน้องอาร์ตนี่ชอบเครื่องบินระหว่าง Gripen E กับ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ นี่ชอบอันไหน ตอบอย่างไม่กักนะครับว่าชอบ เอฟ สิบหก อยู่แล้ว เพราะมันดุดัน ประเทศเพื่อนบ้านถ้าเรามี เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ นี่เขาเกรงใจอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่คิดจะไปลุกลานใคร กองทัพอากาศก็คิดถูกครับ เพราะว่ากริปเพน ชั่วโมงบินประหยัดครับ ชั่วโมงบินประหยัด ราคาก็ถูกกริปเพนนี่ สามพัน ล้าน แต่ว่า เอฟ สิบหก นี่ ห้าพันสองร้อย ล้าน ห้าพันสองร้อย ล้านนี่ครับเราเพิ่มเงินนิดหน่อยได้กริปเพน กริปเพน อี จะจะเลยนะ ยุคที่ สี่จุดห้า เนี่ย ผมผมพูดไม่ถูกยุคที่ สี่จุดห้า เนี่ย ได้สองลำกริปเพนนี่เขาจะ ที่กองทัพอากาศไทยเขาแพร่ข่าวออกมาว่าเขาจะเอากริปเพนแน่เนี่ยเพราะว่า สวีเดนนี่เขาเสนอว่าเขาจะถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างเครื่องบินให้กับกองทัพอากาศให้กับกองทัพไทย ทีนี้ไทยเรานี่ไม่ใช่ว่าไม่เคยผลิตเครื่องบินรบนะครับ ในสงครามหรือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผมไม่มั่นใจกองทัพไทยเคยผลิตเครื่องบินรบเองนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับกองทัพไทย ติดอันดับยี่สิบกว่าๆของโลกอยู่ก็เป็นที่น่าเกรงขามอยู่ แต่ว่าถ้าเอากริปเพนข้อดีมันก็หลายอย่างอาวุธยุทโธปกรณ์เขาก็แถมมาแถมจัดเป็นชุดใหญ่ให้เราเลยถ่ายทอดเทคโนโลยีความคล่องแคล่วแต่ว่า ถ้าเราจะเอาแบบประเทศเพื่อนบ้านยำเกรงนี่นี่ เอฟ สิบหก บล็อกเจ็ดสิบ ครับ น้ำมันก็เติมได้เยอะเพราะว่ามันเครื่องใหญ่เนาะเครื่องใหญ่ body มันใหญ่ ไอ้ไอ้กริปเพนเนี่ย ก็อย่างว่าแหละครับแป๊บเดียวก็ได้มาเติมน้ำมันถ้าไปลาดตระเวนถ้าเจอ ข้าศึกเขาเอาอย่างพม่านี่เขาเอาเครื่องบินมิกขึ้นนะ ถ้าเราเอากริปเพนไปนี่ก็ลาดตระเวนได้ประมาณรอบสองรอบไม่เกินนี้แต่ถ้าเจอกับ เอฟ สิบหก เนี่ย ผมว่าไปไม่เป็นครับเครื่องบินของกองทัพพม่าเนี่ย ยิ่ง เราอยู่ติดชายแดนกันเนาะพม่าก็ยิ่งลุกล้ำแดนเราอยู่ เราก็ต้องมีของดีไว้ใช้แต่ถ้า กองทัพอากาศจะซื้อกริปเพนอยู่แล้วก็ดีครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็สนับสนุนทั้งสองฝ่ายแหละเพราะว่าผมมองว่าเป็นเครื่องบินที่ดีทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่นั้นงบประมาณเราก็มีจำกัดเราก็เลือกของที่ดีที่ ประหยัดดีราคาถูกนั่นแหละครับให้กับ กองทัพไทยเพราะว่าประชาชนอย่างผมนี่ก็ได้แต่พูดได้แต่วิจารณ์แต่ว่าคนใช้จริงๆคือกองทัพคือทหารอากาศท่านจะเลือกอะไรอะไรประชาชนก็เห็นตามท่านด้วยหมดนะครับเชื่อว่าเราเชื่อใจครับว่ากองทัพ เลือกสิ่งที่ดีให้กับประเทศแล้วครับเราเชื่อใจพวกท่านเชื่อใจกองทัพนะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าทูตสหรัฐเขาเสนอมาแล้วแหละแต่ว่าไทยจะ อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่รัฐมนตรีอยู่ที่นายกครับจะเห็นว่ายังไงแต่ว่าผมว่าเครื่องบินสองตัวนี้ก็ดีพอๆกันครับถ้าเอาเอา เอฟ สิบหก ก็ใหญ่ดุดันแล้วก็เพื่อนบ้านนี่ กลัวเราในภูมิภาคนี้เราเป็นรอง ประเภทกองทัพเราเป็นรองแค่สิงคโปร์เท่านั้นครับ ในเขตนี้เขาไม่กล้า ยิ่งเป็นกัมพูชาผมว่า คงไม่กล้าแหยมกับกองทัพไทยหรอกครับเพราะว่าก็สุดยอดนะครับพูดง่ายๆไม่ได้อวยประเทศตัวเองนะครับแต่ว่าพูดตามเนื้อผ้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องอาร์ตนะครับช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ